จากความรู้สึกที่อยากอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนำพาให้ผมมาถึงจุดๆนี้ ทุกเช้าเต่าตะหนุพวกนี้จะขึ้นมาฟักไข่บริเวณชายหาดบ้านปากบาราเราเลยมีแนวคิดที่อยากจะอนุรักษ์พันธุ์เต่าก็เลยเลือกหาวัสดุที่คล้ายที่สุดจะทำผลิตภัณฑ์เต่าตะหนุขึ้นมาในชุมชนเราบริโภคมะพร้าวเศษกะลามีเยอะเอาวัสดุตัวนี้มาเลียนแบบเป็นเต่าตะหนุทำให้เกิดรายได้ให้แก่ชุมชนเราก็เลยรักที่จะนำวัสดุเหลือใช้มาเป็นผลิตภัณฑ์โดดเด่นของชุมชนนะครับ ตอนแรกเราก็ทำขึ้นมาเพื่อที่ใช้ในครัวเรือนนะฮะตกแต่งบ้านจากเศษกะลามะพร้าวเราอยากจะทำของที่ระลึกขึ้นมาเพื่อขายนักท่องเที่ยวผิวของกะลาเนี่ยมันมีความคล้ายคลึง จึงเกิดแรงบันดาลใจว่าถ้าเราทำเต่าตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยคิดว่าสามารถที่จะสร้างแรงจูงใจให้ลูกค้าก็ซื้อกลับเป็นของที่ระลึกได้ผลิตภัณฑ์ที่ขายดีก็จะเป็นพวงกุญแจเต่านะครับแล้วก็ฟอสซิลเจีโอพาร์คธรณีของสตูลนะครับการที่มีฟอสซิลก็คือความโชคดีของชุมชนของเราอีกทางอุทยานสตูลเนี่ยเขาประกาศเป็นพื้นที่ธรณีโลกทำให้เราเกิดไอเดียขึ้นมาว่าเมื่อคุณเข้ามาเยี่ยมชมธรณีโลกสตูลแล้วคุณก็มีของที่ระลึกติดไม้ติดมือไปครับ ขั้นตอนแรกเลยก็คือเราเอาลูกมะพร้าวที่เรามีอยู่ไปแลกเปลี่ยนกับชาวบ้านตามชุมชนหมู่บ้านเสร็จแล้วเราก็เริ่มที่จะมาเลือกคัดแยกเพื่อที่จะมาตากแดดให้มันแห้งให้มันเนื้อหลุดออกจากเปลือกเสร็จกระบวนการนี้แล้วเราก็นำมาเลือกว่าเราจะใช้ทำเต่ากะลาสีอะไรแล้วก็มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่จะให้สมาชิกของเราเลือกที่จะมาติดชิ้นงานเมื่อติดชิ้นงานที่เราออกแบบเสร็จหมดแล้วขั้นตอนในการขัดเอารูปทรงเมื่อเราขัดจนถึงเบอร์ละเอียดเสร็จแล้วเราก็ทำการเคลือบบางชิ้นส่วนเราก็ใช้วิธีการเอากะลาไปทอดน้ำมันเพื่อให้มันคงสีเป็นธรรมชาติเสร็จแล้วก็ตรวจคุณภาพสมบูรณ์ไหมงานออกมาเนี้ยไหมถึงจะส่งมอบให้ลูกค้านั่นคือขั้นตอนสุดท้ายครับ ก็เป็นความโชคดีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่หน่วยงานภาครัฐกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เข้ามาสนับสนุนในการทำงานตลาดทำให้คนภายนอกได้รู้จักหมู่บ้านของเราว่าเป็นหมู่บ้านทำมาค้าขายในส่วนของผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยที่เราไม่เคยทำทางกรมก็ได้จัดสรรนักออกแบบที่มีฝีมือนะครับอาจารย์ช้างเข้ามาช่วยออกแบบสินค้าใหม่เอางานกะลาผสมกับกระเป๋าทำให้ไปเพิ่มมูลค่ากะลาที่เรามีอยู่แล้วเป็นการออกแบบที่รองรับตลาดระดับสูงได้เลยครับ ประสบการณ์ทางเนี้ยไม่มีเลยแต่ด้วยใจรักและความพยายามเพราะรักบ้านเกิดอยากช่วยเหลือชุมชนอยากให้นักท่องเที่ยวเห็นคุณค่าถึงเศษวัสดุเหลือใช้นั่นคือใจจริงที่อยากจะทำงานขึ้นนี้ขึ้นมาครับ
สนับสนุนโดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์